ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว HU ครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับโดยกับผมสุภชัยฤทธิรัตน์เป็นผู้รายงานนะครับ และในวันนี้รายการของเราจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมเราไปติดตามชมกันเลยครับ ในวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่จัดบรรยายกฎหมายในหัวข้อสไตล์ทนายกระดูกเหล็กโดยทนายอนันต์ชัย ไชยเดช ประธานบริษัทกฎหมายอนันต์ชัย ไชยเดช จำกัด ณ ห้องประชุม Blue Ocean Hall ชั้น 2 อาคาร HBS คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิทวัส ดิษยศริน สัตยารักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน นอกจากนี้ท่านอาจารย์ประณีต ดิษยศริน ผู้ก่อตั้งและอุปนายกสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ รวมถึงคณะผู้บริหารได้เข้าร่วมต้อนรับและรับฟังการบรรยายในครั้งนี้ด้วยครับ โดยการบรรยายกฎหมายในหัวข้อสไตล์ทนายกระดูกเหล็ก จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และสาระสำคัญของสิทธิในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ไปจนถึงปลายน้ำ และยังรวมไปถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลอีกด้วยครับ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะการเป็นทนายความมืออาชีพ และให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน และประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคต และนอกจากนี้ นอกจากจะได้ฟังการบรรยายที่เป็นประโยชน์แล้ว รายได้ส่วนหนึ่งในการจัดงานครั้งนี้ ได้มอบสมทบทุนให้กับมูลนิธิทนายกองทัพธรรมอีกด้วยครับ
ครับเกี่ยวกับกฎหมายโซเชียลเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีเฉพาะประมวลกฎหมายแพ่งและอาญา นะครับในการที่จะ เอาผิดเกี่ยวกับการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท แต่ปัจจุบันนี้พอมีโซเชียลขึ้นมาเนี่ย กฎหมายมันก็เริ่มที่จะมีการพัฒนามากขึ้น เช่นพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ 2550 มีการแก้ไขเพิ่มเติม แล้วก็พระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ มันมีแก้ไขเพิ่มเติมออกมา โซเชียลเนี่ย ถ้าคิดง่ายๆก็คือว่า คนที่กดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยคือพวกมือเร็วกว่าสมอง เขียนไปก่อนแต่สมองไม่ได้คิด พอสมองไม่ได้คิดปั๊บแชร์ปั๊บ มันก็เกิดการหมิ่นประมาท มันก็เกิดความอันเป็นเท็จ ใช่ไหมครับ กฎหมายก็เข้ามาเกี่ยวข้องและดูแล พอเกี่ยวข้องและดูแลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนนี้เนี่ยครับคนถูกฟ้อง เกี่ยวกับเรื่อง ข้อความ ที่เป็นการหมิ่นประมาททาง ออนไลน์โซเชียลเพจต่างๆ โดยเฉพาะพวกเพจอวตารทั้งหลายเนี่ยเยอะมาก เยอะมาก ปัญหาอุปสรรคมันก็มีอยู่ว่าเพจที่เป็นเพจอวตารเนี่ย เมื่อไปหมิ่นประมาทเขาเนี่ย มันตามยาก รวมถึง คนกดไลค์กดแชร์ก็ตามยากเพราะว่าพอมันเยอะมากๆเข้าเนี่ยหน่วยงานของรัฐปธ.เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ รำคาญน่าเบื่อ คือไม่อยากค้นคว้าให้ สิ่งที่เกิดปัญหาก็มีมาก เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับกฎหมายทางเทคโนโลยีหลักมันก็มีอยู่ว่า ถ้าคุณไปหมิ่นประมาท โดยการกดไลค์กดแชร์ ถ้าเป็นข้อความหมิ่นประมาทธรรมดามันก็ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ แต่ถ้ามีข้อความอันเป็นเท็จนะลามกอนาจารเกี่ยวกับความมั่นคง มันก็เข้าเงื่อนไขมาตรา 14 อนุ 1 2 3 4 5 6 มันก็ไปตามอนุของมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันเร็วมากเลย กฎหมายตามไม่ทัน เข้าใจไหมครับกฎหมายมันตามไม่ทันหรอก เพราะว่า ความขี้เกียจของหน่วยงานที่ไม่เช็คให้คดีมันเกิดขึ้นมาคนมือเร็วกว่าสมอง มันกดปั๊บมันไปเลยไง แล้วกว่าจะไปแจ้งความกว่าที่จะไปฟ้องร้องคดีมันใช้เวลานาน ถ้าใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นกฎหมายกับโซเชียลมันไม่ balance กัน นะ โซเชียลมันไปไกลกว่า แต่กฎหมายมันตามหลัง ถึงจะเป็นกฎหมายที่รุนแรง มีอัตราโทษสูง แล้วก็มีค่าปรับสูง แต่ก็มันไม่สนองมันไม่ตอบโจทย์อ่ะ เพราะฉะนั้น เราต้องมีการแก้ไขปรับปรุง ในเรื่องของหน่วยงานรัฐ ที่ ถึงตั้งมาแล้วนะแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ดีเท่าที่ควร ก็คือยังเป็นเออระเหยลอยชายอยู่ในการติดตามสืบสวนสอบสวน ไอ้พวกที่คอมเมนต์พวกที่แชร์ มันยังยากเย็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายกับโซเชียลที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพียง เขียนเสือให้โอกลัว เศษกระดาษเท่านั้นเอง นะครับทุกคนต้องระมัดระวังด้วยตัวเองก็ฝากเตือนว่าอย่ามือเร็วกว่าสมองแค่นั้นเองแหละครับที่อยากจะบอกครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการรอบรั้ว HU ครั้งต่อไปรายการของเราจะพาไปลัดล้อรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องรอติดตามกันให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กระผมสุภชัย ฤทธิรัตน์และทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นสักหลักของเมือง Hatyai สัญลักษณ์ล้ำเลิศค่า มหาวิทยาลัย Hatyai แกร่งเกรียงไกร